นิทานอีสป เรื่องหมาจิ้งจอกกับพวงองุ่น กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีหมาจิ้งจอกตัวหนึ่งออกเดินหาอาหารด้วยความหิวโซ จนได้มาพบกับต้นองุ่น ซึ่งมีผลห้อยเป็นพวงน่ากิน หมาจิ้งจอกกระโดดขึ้นงับ หวังว่าจะกินให้อร่อย แต่ก็กระโดดไม่ถึง หมาจิ้งจอกเฝ้ากระโดดครั้งแล้วครั้งเล่า จนเหนื่อยหอบหมดแรงในที่สุด ก็ได้แต่นั่งแหงนมองพวงองุ่น แล้วพูดว่า องุ่นต้นนี้เปรี้ยวจะตาย ไม่เห็นน่ากินสักนิด ข้าไม่น่ากระโดดให้เสียแรงเปล่าเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ทำสิ่งใดไม่สำเร็จ มักหาเรื่องตำหนิว่าสิ่งนั้นด้อยค่า